สวัสดีนะครับ สวัสดี เพื่อนๆทุกคน วันนี้จะมา เอ่อพอดีได้กล้องมาใหม่ ซื้อมาใหม่ จะลองมารีวิว ให้ดูนะครับ เป็นกล้องยี่ห้อ Boblov T ห้า รุ่น T ห้า สำหรับ ใช้สำหรับเจ้าหน้าที่นะ หรือใครจะ ซื้อมาเป็นกล้องติดตัวไว้ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยณที่นี้ด้วยนะครับ อ่ะ เรามาดูกัน ตัวกล้อง ตัวกล่อง มันจะเขียน Body camera สั่งจาก แอปมานะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า วัน เบื้องต้นเนี่ยลองผมลองเอามาทดสอบใช้แหละ ลองแกะกล่องมาใช้ดูแหละ นะครับ เปิดมาก็จะเจอ ตัวกล้อง นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเลนส์ มีตัวเลเซอร์ แล้วก็มีตัว ไฟ อินฟราเรด อันนี้เป็นไฟส่องสว่าง อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมี อันนี้ผมแกะมาแล้วนะครับ จะมี สายชาร์จ แบตเตอรี่หนึ่งก้อน ที่ชาร์จแบต เป็นแบบ Type C ตัวนี้ มันไม่ได้หนีบสนิทนะ มันต้องเกี่ยว เกี่ยวกับ บางสิ่งบางอย่างที่เป็น เสื้อเป็นเสื้อเกราะที่มันมีร่อง ร่องให้เกี่ยวฮะ เกี่ยวแล้วมันถึงจะอยู่ ถ้าไปหนีบไม่อยู่ ปกติผมก็ใช้แค่ตัวนี้ เสียบเข้าไป ผมมองว่า ตัวหนีบเนี่ย มันหนีบแบบเนี้ย ถ้าเราหนีบกับเสื้อแล้วเราหัน หันขึ้น แล้วเราหนีบกับ กระเป๋าเสื้อ ชายกระเป๋าเสื้อ ไม่อยู่นะครับ ลองแล้ว หล่น ต้องหาร่องให้มันเกาะ เพราะมันมีร่อง มันมี ตัวแง่งตรงนี้ ที่ ต้องเกี่ยว ยังไงก็ต้องเกี่ยว เกี่ยวเพื่อให้อยู่ ไม่งั้น วิ่งหรือกระแทกนิดเดียวก็หลุดแล้ว ถ้าไม่มีอะไรเกี่ยวไว้ ไปหนีบไว้เฉยๆไม่ได้นะ ลองแล้ว มันจับไม่อยู่ แล้วก็มีนี้ คู่มือ สำหรับข้อเสียผมว่าของกล้องตัวนี้โดยส่วนตัวนะครับว่า คิดว่า ตัวนี้ไม่มี ไม่มี Wi-Fi นะครับ ไม่มี Wi-Fi ถ้าจะ ใช้เนี่ย เปิดหน้า เปิดด้านหน้านี่ เวลาเราจะดึงข้อมูล ตรงข้างใต้เนี่ยมี ตูด สำหรับเสียบ ที วี เอา อันนี้เป็นเสียบ สายชาร์จ ลองลองชาร์จในนี้แล้ว ส่วนตัวผมว่าไม่ค่อย work หรือผม ไอหัวชาร์จมัน เป็น fast charge เลยใช้ไม่ได้ก็ไม่แน่ใจนะผมเพราะว่าชาร์จไปแล้วไฟมันลด ก็เลยต้องถอดแบตมาชาร์จกับตัวนี้ดีกว่า เวลาถอดก็ กด ดึงตัวนี้ออก แล้วก็เลื่อน เลื่อนลง ดึงแบตออกมา แบต แบตเตอรี่จะมีให้สองก้อน เมมอยู่นี้ เลื่อนออก เด้งขึ้นแล้วก็เอาเมมออกมา ส่วนตัวผมเนี่ยมันไม่มี Wi-Fi ผมก็เลยเลือกใช้แบบ ตัวนี้ เป็นตัวต่อ โอ ที จี สำหรับ เครื่องโทรศัพท์ที่มี โอ ที จี นะฮะ สามารถเสียบ เสียบเมมเข้านี้เอาตัวนี้ไปต่ออันนี้เป็นตูด Type C อันนี้มันมี หลาย หลายอันอยู่ใช้ได้แบบหลายแบบ มีหลายหัว ผมเลือกใช้แบบนี้ว่ามันสะดวกดี ต่อเข้าโทรศัพท์ปุ๊บ ดูไฟล์ได้เลย เพราะว่าตัวนี้กล้องตัวนี้ไม่มี Wi-Fi นะครับ เวลาใส่ก็ใส่เข้าไป การถอดเข้าถอดออกบ่อยๆเนี่ย อาจจะเป็น ผลเสียในระยะยาวก็ได้นะผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ความคิดส่วนตัวเพราะว่า มันอาจจะหลวม เสร็จแล้วก็ล็อก ปุ๊บ ใส่แบต ปิดฝาเหมือนเดิม เดี๋ยวลองมาเปิดเครื่องกันดู ติดทันที ถือว่ารวดเร็วนะครับ เครื่องสั่นปุ๊บติดเลย แล้วก็ปุ่ม ปุ่มต่างๆนี่ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม สำหรับใช้การตั้งค่า อันนี้เป็นปุ่มบันทึกเสียง อันนี้เป็นปุ่มสำหรับบันทึกวิดีโอ นะครับ แล้วบันทึกแล้วก็กดหยุด ปุ่มเดียวกัน เดี๋ยวมาดูปุ่มแรก บันทึกเสียงปุ่มนี้นะ กดปุ๊บ เสียงบันทึกทันที กดปิด ปุ่มเดิม ปุ่มนี้สำหรับบันทึกวิดีโอ กด บันทึกวิดีโอทันที กดปิด เลิกบันทึก นะครับ ปุ่มนี้ใช้สำหรับบันทึกภาพ เปิดโหมดอินฟราเรด กดหนึ่งครั้ง กดแล้วปล่อยหนึ่งครั้ง บันทึกภาพ บันทึกแล้วภาพ ถ้าเรากดค้าง จะเปิดเป็นโหมดอินฟราเรดทันที ตัวอักษร ไอ อาร์ จะขึ้น ตอนนี้อยู่โหมดอินฟราเรด กดค้างอีก กลับสู่โหมดปกติ ปุ่มนี้ พี ที ที จะเป็นปุ่มเปลี่ยนความละเอียดภาพ เราสามารถเลือกได้ เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ สี่ร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นี่คือความละเอียดสูงสุดนะครับ ต่ำสุดคือ สี่ร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ผมเลือกไว้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ แค่นี้ก็ชัดแล้ว แล้วก็มาปุ่มนี้ จะเป็นตัว เลื่อนขึ้นเลื่อนลงในการตั้งค่า สำหรับปุ่มขึ้นเนี่ย กดหนึ่งครั้ง จะเป็น เลเซอร์ ตัวเลเซอร์ เห็นไหม เป็นตัวเลเซอร์ กดหนึ่งครั้งซ้ำ ปิดคือการปิด ปุ่มล่างปุ่มนี้ เป็นตัวกดเปิดไฟ ช่วยให้กล้อง มองชัดขึ้นใน สถานที่มืด ที่ไม่อยากใช้อินฟราเรด กดซ้ำปุ่มล่าง กดปิด แล้วก็มาปุ่มนี้ ปุ่มโอเค อันนี้คือปุ่มเปิดปิด ตัวปุ่มโอเคตัวนี้ กดหนึ่งครั้ง จะเข้ามาดูวิดีโอรูปแล้วก็เสียงที่เราบันทึกไว้ กดเข้าไปดูได้ สำหรับตัวนี้ผมว่าเสียงเสียงดังชัด เสียงดังมากนะครับ เสียงดังฟังชัดเลย เราสามารถกอ ดูได้เพิ่มความเร็วเพิ่มสปีด เดินหน้าถอยหลัง ได้ เวลาจะกดออกกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มรูปไมค์นี่ กดออก เลื่อนดูรูป อันนี้รูปที่ถ่ายเมื่อกี้ กดออก กดปุ่มนี้ อันนี้เป็นไฟ standby เรายังไม่ได้บันทึก วิดีโอไฟนี้สีเขียวจะขึ้น ถ้าเรากดบันทึกวิดีโอปุ๊บ ไฟสีแดงจะขึ้น กดปิดปุ๊บ ไฟสีเขียวจะขึ้น เรามาดูการตั้งค่าคร่าวๆนะครับ ผมก็ ไม่ บางอันก็ไม่ค่อยเข้าใจว่า ตัวนี้ไว้สำหรับทำอะไร ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อันนี้เป็น มองไม่เห็น ตัวแรกนี่จะเป็น resolution เป็นความละเอียดภาพ ความละเอียดวิดีโอที่เราเลือกไว้ แล้วก็มาเป็นขนาดภาพที่เราเลือกไว้ผมเลือกไว้ สิบสี่ ล้านเมกะพิกเซลนะครับ สูงสุดมันเลือกได้ ถ้าเราจะกดเข้าไปก็กดโอเค กดเข้าไปปุ๊บ แล้วเราไปเลือกกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลง สูงสุดได้ สี่สิบ ผมเลือกวันที่ สิบสี่ พอ เราเลือกปุ๊บเราก็กดโอเค อันนี้เป็นถ่ายภาพต่อเนื่องโหมด ผมไม่ได้เลือกผมปิดไว้ Pre-record Post Record ตัวนี้นะครับ Compression Storage เป็นการบีบอัดไฟล์ให้ ไฟล์เล็กลง ผมก็เปิดไว้ อันนี้ Loop Recording เป็นการบันทึกวนลูป มันเป็นการบันทึกซ้ำ เนี่ย การบันทึกซ้ำไปเรื่อยๆ เหมือนเวลาเมมเราเต็มแล้วเราก็ไม่ต้องมานั่ง ลบ มันจะบันทึกซ้ำไปเลย เพราะปกติแล้วเราเวลาเราใช้เนี่ย เวลาเราใช้เนี่ย อะไรที่ มันสำคัญเราก็ต้องดึงออกมาก่อนอยู่แล้ว นะครับ อะไรที่ไม่ได้สำคัญอะไรก็ปล่อยผ่านไปให้มันวนทับไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นการตั้งค่า เวลาที่เรา บีบไว้นะว่า เป็นเวลา เวลาที่เราตั้งค่าไว้ให้ สำหรับหนึ่ง หนึ่งคลิปใช้เวลากี่นาที มันสามารถตั้งค่าได้สูงสุด ต่ำสุดเนี่ยห้านาที สูงสุด สามสิบ สามสิบ นาที สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ นาที ยี่สิบ นาที สิบห้า นาที สิบ นาที แล้วก็ต่ำสุด ห้า นาที ผมตั้งไว้แค่ สิบ นาที เพราะว่าเวลาเรา เจอเหตุการณ์ จะได้ไม่ต้องมานั่งดู ไล่หาไฟล์นาน ก็เลยตั้งไว้ประมาณนี้ อันนี้เป็นโหมดซ่อนตัวนะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้นะปิดไว้ อันนี้เป็น Infrared Filter เลือกไว้ที่ Manual กดกดเข้าไปดูได้ เปลี่ยนเปลี่ยนได้นะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนอะไรก็กดปุ่มโอเค แล้วก็กดปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลง อันนี้เป็น auto อ่ะ auto ผมจะตั้งไว้ที่ manual เวลาตั้ง auto เนี่ย ถ้าหากเราเข้าที่มืด มืดที่แบบ ไม่มีแสงไฟ หรือแสงไฟสลัวมันจะเปลี่ยนเป็น โหมดอินฟราเรดทันที แต่ แต่ลองดูแล้ว กล้องก็มองเห็นอยู่นะครับ เวลา เราเข้าไฟที่สลัวเนี่ย กล้องยังบันทึกภาพมองเห็นอยู่ยังชัด พอ พอใช้ได้อยู่ยังไม่ต้องถึงกับเป็นโหมดอินฟราเรด ผมก็เลยตั้งไว้ที่ manual คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เวลากดตั้งค่าอะไรเสร็จก็กดออกกดปุ่มนี้เหมือนเดิม อันนี้เป็น เวลาที่เหลือในการบันทึกภาพ และ วิดีโอได้ฮะ ตอนนี้เหลืออยู่ ห้าสิบแปด ชั่วโมง ยี่สิบเก้า นาที ยี่สิบเจ็ด วินาที นะครับ สำหรับเมมที่เหลืออยู่เท่านี้ ก็เดี๋ยวลองไปชมภาพที่ผม บันทึกมานะครับว่า ผมชัดแค่ไหน ถ้าการรีวิวนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับ พอดี มือใหม่ เพิ่งลองทำดู นะครับ ที่ที่เราเข้ามาไม่มีไฟเลยนะครับ มืดตึ๊บเลย ไม่มีไฟทางมีแต่ไฟมอไซค์ นี่ความมืด ความมืดนะฮะ เดี๋ยวลองเปิดอินฟราเรดดู